สนับสนุนโดย พี แอนด์ พี Super View โอ้ยไหว้เสร็จแล้วทำไมไหว้นานขนาดนี้
เปล่ามึนหัวง่วง
คุณผู้ชมคะกลับมาพบกับ Yes Sam ค่ะ วันนี้อยู่กลางวัน นี่เราอยู่กลางคืนกันมากี่เทปแล้วเนี่ย
เรื่องหลายเทปนะก็สนุกดีครับเพราะว่า ครั้งนี้ผมอาจจะหมดแรงไงใครติดตามทาง Facebook จะรู้ว่าผมทำกิจกรรมในชีวิตวันๆนึงเยอะมากครับแล้วก็พักนี้เราจะถ่ายสองรายการเนี่ยสลับกันตลอดเวลาแล้วก็มันก็นานมากนะครับก็ พยายามหากิจกรรมสนุกๆมาเอออย่างงี้มีคนมาถามผมเรื่องผมตัดผมมากว่าตัดที่ไหน นะแล้วทำไมถึงตัดแบบนี้วันนี้ก็เลยพาคุณผู้ชมมาเปิดร้านตัดผมน่ารักน่ารักของผมเอง
พี่แอ๊กจะมาตัดผมใหม่
เปล่า
หรือเอาหนูมาตัดผม คุณผู้ชม
เอากล้าว่าล่ะแบบผ่านข้างไง
เฮ้ยแต่มีนะ
เฮ้ยมีผู้หญิงบางคนแบบไว้ไว้โมฮอคเป็นพังอ่าพังคือต้องอธิบายแบบโอ้ยาวเลยพัง
ผู้หญิงเดี๋ยวนี้เขาตัด เอออะไรคือพังพี่แฮก
เอ่อ
พังพลาด
พัง เอางี้พัง
พลาดพัง
คือโมฮอคเนี่ยครับหรือทรงผมแบบโมฮิแกนเนี่ยครับมันมาจากชนเผ่าโมฮิแกนของเป็นพวกอินเดียนแดงนะครับในสมัยโบราณนั่นเองนะครับก็คืออยู่ในทวีปอเมริกาคนอเมริกาเนี่ยครับหรือคนที่มาจากอังกฤษหรือโปรตุเกสที่ไปอยู่ในอเมริกาในสมัยยุคล่าอาณานิคมนะครับเขาก็เข้าไปแล้วเขาก็ไปเจอเนี่ยชนเผ่าเนี้ยเขาตัดผมแบบเนี้ยถ้านึกไม่ออกกลับไปดูหนังอวตาร
มีเหตุผลปะ
แบบนั้นแหละเออเป็นโมฮิแกนคืออย่างนี้คืออินเดียนแดงเขาอยู่กลางทะเลทรายแล้วมันร้อน
ทำไมไม่โกนไปให้หมดเลยล่ะ
การไว้ อ่าโกนไว้โกนไว้หมดมันก็ไม่มีคนถามไงเขาทำไว้ให้หมาถาม อืม
ดีนะหนูไม่ได้ถามคุณผู้ชม
เออ
เกือบถามแล้วอีกนิดเดียวหนูจะถามแล้วว่า
อ่าต่อมาต่อมาครับต่อมาเนี่ยในสมัยสักยุคทศวรรษที่ต้นทศวรรษที่แปดสิบต่อเก้าสิบเนี่ยครับมันก็เป็นยุคของต่อเนื่องมาจากพวกเอ่อโบฮีเมียนนะครับ
อ๋อที่เป็นเป็นกระโปรงฟูฟูดอกดอกสีสันสดใส
พวกที่แบบดอกดอกเป็นฮิปปี้เป็นยุคที่ต่อต้านสงครามเวียดนามนั่นเองนะครับปลายปลายยุคเจ็ดสิบเอ่อต้นยุคเจ็ดสิบนะครับแล้วก็ต่อเนื่องมาถึงแปดสิบพอแปดสิบปุ๊บเนี่ยในเรื่องของสงครามเย็น มันก็มีวัยรุ่นในแถบฝั่งเยอรมันตะวันออกกับตะวันตกอะไรอย่างเงี้ยนะครับในแถบยุโรปเนี่ยครับเขาก็หนาวไงเขาก็เขาก็แต่งตัวโดยแบบแหกจากกฎนะครับ
ยังไง
ด้วยการมี symbolic เรื่องของเสื้อผ้าหน้าผม
ที่ตัวใหญ่
ไม่เขาจะเป็นเสื้อผ้าพังเนี่ยเป็นเสื้อผ้าที่แบบเป็นเสื้อหนังสีดำตีนดำทาปากดำ เอ่อมีโซ่มีโซ่มีหนามมีหมุดหัวเป็นหนามหนามเป็นทรงของโมฮิแกนคือมันมันเป็นสไตล์แฟชั่นหนึ่งในช่วงยุคสักแปดสิบถึงเก้าสิบนะครับในสมัยต่อมาก็วิวัฒนาการเป็นเรื่องของ
ๆอ๋อ ดูเลอะเทอะเลอะเทอะ
neo punk neo punk ก็เป็นพวก เอ่อปรับให้กับเข้ากับยุควิถีแบบนั้นนะครับจน
แล้วอย่างพี่แฮกเรียกแนวอะไร
แนวตามใจกูเนี่ยแหละครับ
จริงๆเป็นพังหรือเปล่าเออหนูถามหน่อย
สมัยเด็กๆครับสมัยเด็กๆสมัยเด็กๆ
สมัยเด็กๆเคยเป็นพังอะไรทำให้พี่แบบว่าหลงรักมนต์เสน่ห์ความเป็นพังแล้วทำให้พี่ตัดผมแบบ เป็นอะไรนะโมฮอคมานานมาก
เอาถ้าคนถ้าคนถ้าคนเคยเจอถ้าคนเคยเจอผมเมื่อสักสิบห้าปีที่แล้วก็จะเป็นอย่างเงี้ยครับก็จะเป็นพังแบบเนี้ยก็
ก็จะทรงนี้ใช่ไหม เออ อะไรเป็นเสน่ห์
คือมันเป็นสัญลักษณ์ของการที่เราจะแหกจากสิ่งที่เราเป็นอยู่ คือคนอื่นเขาทำอะไรก็ทำไปดิครับผมก็ทำอย่างเงี้ย
งั้นเดี๋ยวเข้าไปดู อะไรนะเขาเรียกเข้าไปดูแฟชั่นเล็กๆของพี่แฮก
ไม่มันเป็นสไตล์คนชอบถามผมเรื่องเสื้อผ้าหน้าผมสไตล์การแต่งตัวการตัดผมผมจะพามาเจอกับสไตล์จริงๆคือในโลกเนี้ยเราไม่อาจจะเป็นชนกลุ่มน้อยครับเล็กๆแต่ปริมาณมันก็
เออ
มันก็ไม่น้อยนะ
เออเดี๋ยวนี้ไม่น้อยนะ
เออนี่ก็ไม่น้อยนะเพราะจำได้ว่าเมื่อก่อนตัดผมมันเองเดี๋ยวนี้มีร้านเนี่ยเดี๋ยวพาไปดู
เดี๋ยวเข้าไปดูแฟชั่นเล็กๆดีกว่า ตัดดีด้วย เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในคุณผู้ชมกับแฟชั่นเล็กๆของพี่แฮก
As I walk through my mind and my thoughts are behind, when there's deals getting signed and there's walls getting climbed and there's things that we bring and we fling with the sing and we want to be in.
อันนี้คนเปิดประตูที่ร้านนี้เหรอคะ
ถูกต้อง
นึกว่าจะไม่มาหนูอุตส่าห์ดีใจคุณผู้ชมคือเปิดรายการเนี่ยตรงด้านหน้าเนี่ย
ไม่ต้องบอกไม่ต้องบอกว่าทั้งอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยนะ
เจอหน้ามันทุกวันเลยอ่ะคือหนูกะว่าหนูจะดีใจมากไม่มีมัน
เจอหน้ามันทุกวัน ไม่ไม่เจอหน้าไม่เจอหน้ามันก็เจอนม
พี่เจอหนูบ่อยๆก็ดีนะ หนูก็อยากจะเจอพวกพี่นะ
หนูจะรวยๆใช่ไหม
เออเอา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 
หนูจะรวยๆใช่ไหม
คุณ
ทำไม
ทำไม
ผู้ชม
เดี๋ยว
ร่างกายป่วยตัง
เดี๋ยว ไม่ใช่คือร้านตัดผมผู้ชาย
มาทำไม
มามาตัดผมมั้ง
คือคุณผู้ชมเมื่อกี้ที่เปิดรายการงานอุตส่าห์ดีใจมากอะแบบไม่พูดถึงคุกกี้เลยเห็นปะ
พี่ไม่รู้หรอหนูเป็นผู้ชายหนูก็ต้องมาตัดผมเลยแหละ
อ๋อคือตัดอย่างอื่นไปแล้วจะตัดผมบ้าง่
ใช ตัดไข่แล้ว
ตัด เฮ้ยผู้หญิงอันนี้เขานิยมตัดไข่จริงเหรอครับ โอ้ก็เข้าใจว่าผู้หญิงก็มีมดลูกเนี่ยแต่เดี๋ยวนี้ผู้หญิงก็มีไข่ด้วย
บ้าวันนี้ วันนี้หนูมาพาผู้ชาย ของหนู
ฮะเรามีแขกรับเชิญอีกเหรอนอกจากคุกกี้แล้วเรามีอีกเหรอ
นะ เฮ้ยหลายเทป
แน่นอน
คุกกี้ประกาศตัวว่า
คุกกี้
โสด
ข้าพเจ้าเป็นโสด
โสด เออวันนี้มาพร้อมผู้ชาย
ตอนตอนนี้มีผู้ชาย
ถูกต้อง
ไม่โสดแล้ว
ไม่โสดแล้ว
อ่าไหนไหนเอามาดิไหนเอามาดิ
เป็นผู้เป็นผู้ชายของหนูที่เขาไม่เอาหนู
แล้วมันเป็นผู้ชายของมันยังไงวะ
เดี๋ยวไปเรียกก่อนนะตามก่อนนะคุณผู้ชมพี่รักพี่ใหญ่ที่รักรออยู่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีครับ
เดี๋ยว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 
ครับ
ครับเออว่า
ดีใจอ่ะดีใจ
เกลียดมันไหม
เริ่มจะรังเกียจหนูแล้วแหละ
หาที่มันเกลียด
คุณผู้ชม
หลังจากที่เจอกันมาหลายปีด้วยนะ
มัน
ดีใจมากเลยอ่ะคือปกติรายการนี้เนี่ยก็จะมีคนที่ไม่ใช่พิธีกรเนี่ยนะ
ก็มันเนี่ยคนเดียว
เออดูดูสินะนี่เลยนะวันนี้มีแขกรับเชิญด้วยอ่ะสวัสดีค่ะแนะนำตัวหน่อย
สวัสดีครับ
แนะนำตัวครับ
อะไรยังไงไปลงคารมอะไรเขาเอามาเนี่ย
สวัสดีครับฟ้านจาก Lush Magazine ครับ
ครับผมบรรณาธิการนะครับแห่งหนังสือ Lush Magazine นะครับ
Rush Magazine Magazine ที่เซ็กซี่และเร่าร้อนที่สุดในประเทศไทยค่ะ
ไม่มันกล่าวว่าแบบปกปกอัลบั้ม
คือ เล่มหน้าจะเป็นตัวเองใช่ไหม
เออปกเล่มหน้า
หนูคงไม่มีหวังแล้วอะพี่ เพราะว่าทุกคอลัมน์หนูลงหมดแล้วไง
จริงเหรอ
เขาไม่จ้างหนูแล้วอะ
เฮ้ยแล้วทำไมฉันยังไม่ได้ลงวะเดี๋ยวทำไมวะ
เดี๋ยวงั้น ปั๊บปั๊บปั๊บ
เออเออพูดเลยพูดเลยพูดออกอากาศเลย
งั้น อะไรนะอะไรนะอะไรนะ
เฮ้ยทำไมคุกกี้ได้ลงแล้วหนูไม่ได้ลงอ่ะทำไมอ่ะ
อ่า อ่า
ทำไมอะ
เอ่อท่านท่านบรรณาธิการนะครับอันนี้เป็นการเส้นเจ้านะครับอันนี้เป็นการเส้นเจ้าครับเชิญบรรณาธิการมาออกนะครับเพื่อเราจะได้ไป
เออ
งาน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 วันนี้ไม่ให้ตัดแล้ว
ลงหนังสือเขา
นี่ป้านหลงคารมอะไรเขาทำไมเขาลากมาได้เนี่ยง่ายดายงานการไม่ทำ
อยากตัดผมฮะ
จริงเหรอ
ใช่ครับ
คือตัดแบบปกติ
ผมบนผมล่างคะ
แถวบ้านมีแต่ barber ผมล่างเลย
เออ
ไอ้บ้าแถวบ้านยังไงนะมีแต่ barber เจ็ดสิบบาท
แต่ว่าเดี๋ยวบาโบ
barber อันนี้คุณผู้ชายต้องเข้าใจนะผมเชื่อว่าแถวบ้านพี่ตัดผมไม่เกินเจ็ดสิบบาทไอ้ไอ้การจะเข้ามาตัดผมประมาณสักร้อยห้าสิบเนี่ยเริ่มคิดหนักแล้ว
หมายถึงว่าที่นี่ตัดร้อยห้าสิบ
ไม่แพงกว่านั้น
เอาจริงเหรอ
แพงแพงแต่ว่า
รับรองว่าแพงกว่านั้น
เดี๋ยว
สวย
รู้ได้ไง
รู้สิ
หนูเคยตัดมาก่อน
หนูเคยตัดมาก่อน
พี่ป้านอะไรทำให้เห็นแบบสไตล์การแต่งตัวอะไรทำให้เป็นเสน่ห์ทำให้พี่หลงไหลความเป็นแบบว่า punk style อะไรประมาณนี้
เห็นพี่แฮกเนี่ยครับ เห็นสไตล์คินิโกแมนแบบพี่แฮก
ทำไมอ่ะ
อ่าเห็นไหม
คือคือผู้ชายคนนี้นี่เป็นไอดอล
คนเรา บาวในในในสไตล์ของคนที่นิยมชมชอบเรื่องสักฮาร์เลย์ปืน
อืมอืม
อะไรครับแว่นสวยๆมันจะเป็นอย่างเงี้ยครับ
เริ่มแล้วนะเริ่มเหมือนกันแล้วนะหนูว่า
ใกล้เคียงอะไร
เฮ้ยแป๊บนึงนะกูสองนาทีย้อนเวลากลับไปนะครับเรามีไอ้ปั้นอยู่ประมาณสี่เทปเดี๋ยวให้ดูทีละเทป
ใกล้เคียงแล้วล่ะ
มันจะเริ่มลามมา
เฮ้ย
ใช่ใช่ใช่มันมี
เรื่อยๆนะครับ
ใช่ใช่
การพัฒนานะ
อ่ามีอะไรบ้างน่ะ
เออ
จำได้เลยครั้งแรกมาแปะอันเท่าจิกมด
อ่
จิมด
เจ็บ
า
ด้วย
สักแป๊บหนึ่งเริ่มผ่ามาเรื่อยลามมาเรื่อยลามมาเรื่อย แต่ที่แน่คือจากใหญ่ๆนะครับ slim ลง slim ลง slim ลงบางลงบางลงหล่อขึ้น
หล่อขึ้นหล่อขึ้น ไปดูภาพว่าหล่อขึ้นจริงหรือเปล่าสี่เวอร์ชัน
อ้าวแต่จริง สลิมลง
ปาไปดูภาพกัน
หุ่นดีหุ่นดี
โอ้โห ไม่น่าเชื่อ
นั่นแหละปันก็แปลงร่างได้
ใช้เวลานานไหมคะพัฒนาตัวเองขนาดนั้น
มาน้ำหนักใช่ไหมครับลดน้ำหนักก็สามสี่เดือน
ใช่ คือไม่ได้ตอบแบบดารามากเลยน้ำหนักลงที่หล่อขึ้นเนี่ยน้ำหนักลงไม่ได้ทำศัลยกรรมเลย
นี่หนูติดตามอินสตาแกรมพี่ป้านเขาอยู่
เออ
ทำไมยังไง
อินสตาแกรมอินสตาแกรมปั้นครับมันไม่มีอะไรเลยครับนอกจากวันวันเวท
เขาแบบ ยกเวทอะไรอย่างงี้ เออออกกำลังกา
เอ่อกินโปรตีน
อาหารเสริม
ย
อาหารเสริมเอาอาหารเสริมมาเทนะตับแบบเฮ้ยมันจะมัน
เขามีเขาคนมีคนเขามีคนดูแลดีด้วย
อ๋อคือคือฟิตหุ่นฟิตหุ่นเพื่อไปแก้ผ้าในนิตยสารรัฐ
ถูกเพราะต้องแก้ผ้าถ่ายคู่กับนางแบบทุกคน
อ๋อ
เห็นไหมทุกคนจะมี
นั่นคือ
อ๋อ
พี่ป้านเหรอ
อ๋อนี่น่าตอนไปทำ
อ่า อ่า
เวลา
พิธีตอนไปทำพิธีกร
เออ
ดู วี ที อาร์ มันจะแก้ผ้าทำไมวะ
ไม่ไม่ไม่เวลาเวลากลัวเซ็กซี่น้อยหน้าผู้น้อยหน้านางแบบไง
โชว์
เวลา
โชว์
อ๋อ
จะดันตูดเออเออ
หัวนมด้วยโชว์หัวนม
ต้องทำหุ่น firm แข่งกับนางแบบใช่ไหม
จริงๆแล้วมีเหตุผลอะไรทำไมถึงแบบอยู่ๆจากเอาเอาง่ายๆคืออยู่ๆจากแบบคนแบบกินตามใจปาก
เออพัฒนาตัวเอง จากลุงอ่ะมาเป็นหล่อได้อ่ะ
จากแบบ จะ
โอ้โห
โอ้ นี่ต่อยกันเลยดีกว่า
เออพูดอย่างเงี้ย
อ่าแล้ว นึกอะไรครับนึกอะไรครับ
ไม่รู้อะครับคือมันทำอะไรก่อนหน้านี้ทำอะไรมันก็เหนื่อยอ่ะ แล้วทีนี้เราคิดว่าเอออยากแบบอยากมีแรงมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยบางทีแบบขึ้นสะพานลอยก็เหนื่อยนะ
อืม อืม เฮ้ย
หอบแล้วอะอืมเมื่อก่อนอ่ะ
อุ้ยจริงเหรอ แล้วทำท่าสะพานโค้งอ่ะ
เมื่อก่อนหนักเมื่อก่อนหนักเท่าไหร่
ทำไม่ได้เลยทำไม่ได้
โอ้ เมื่อก่อนหนักเท่าไหร่
เมื่อก่อนหนักเกือบเก้าสิบอะครับ
ตอนนี้
ตอนนี้เจ็ดสิบหก
อุ้ย
รู้สึกดีขึ้นไหม
สิบโล
รู้สึกดีครับ
เออโอ้
สุดยอดลงเยอะมากยี่สิบกว่าโลอ่ะ
สามยกก็ไหวอะตอนเนี้ย
สามยก
โอ้โห
สาม
หมายถึงยกเวท
ต่อยมวยต่อยมวย
อ๋อต่อยมวย
มวย ยกละห้าทีเอง ตายตั้งแต่สองนาทีแรก
อะไรเป็นเสน่ห์ของสไตล์นี้ทำให้พี่ปั้นชอบสักชอบลุคแบบประมาณนี้
จริงผู้ชายก็ชอบอยู่แล้วครับแบบอะไรแมนๆแต่ว่าเขาไม่ค่อยมีโอกาสได้ทำ
อ๋อ
ใช่ไหม
เนี่ยแหละเดี๋ยวเดี๋ยวก็ตามตามเราไปเรื่อยๆนะครับล่าสุดก็พาไปยิงปืนเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวก็เป็นลูกศิษย์เดี๋ยวเป็นลูกศิษย์ผมในคอร์สต่อไปเรียบร้อย
แล้วก็วันนี้ ไม่วันวันนี้ก็โดนหลอกมาตัดผม จริง ๆ แล้วพี่ปั้นนะโดนหลอกตั้งแต่วันแรกเลยที่เจอหน้าพี่แฮกจนวันนี้ก็ยังโดนหลอกอยู่ นี่โงหัวไม่ขึ้นนะเนี่ยถูกกระดาษ
เออเจอ
ถูกครอบงามถูกครอบงามถูกครอบงาม
ครอบเลย เออถูกครอบงำ
ปกติเป็นเป็นผู้ชายทำงานเป็นบรรณาธิการนะครับเคยทำอะไรที่เพี้ยนเพี้ยนที่สุดในชีวิตเรามั้ง
ถ้าเป็นทรงผมนะตอนเรียนตอนเรียนตอนเรียนก็จะมีแบบ
กับหัวเนี่ยเออ
เหรอ
ทำทำสีอ่ะแต่เป็นทำเป็น ทำเป็น ตูดผึ้ง
ฮะ
ทำไมต้องเป็นตูด
เฮ้ย
เดี๋ยว
พึ่งตูดพึ่ง
ส่วน
ตูด
เป็นยังไง
พึ่งเป็นยังไงอะ
ตูดพึ่ง
วะ
เป็นลายตูดผึ้งอ่ะ
มันคือ มันคือเหลืองเหลืองอะแล้วก็มีวงดำ
อ๋อ เหลืองขาว
เออเป็นวง
ดำวง
ดำ
วงอ่ะ
ดำดำ
อ๋อเหลืองดำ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 ปะ
เอ้ยเราก็เคยทำแต่เราทำเป็นหนังเสือไฮยีน่า
เฮ้ย
อ๋อเออเป็นดวงดวงใช่ไหมจริงๆแล้วเป็น
เป็นดวงดวงสีดำ
อันนั้นโดนก้อนผมอ่ะโดนก้อนผม
เป็นชนะตู
คุณผู้ชมหรือว่านะด้านในจะต้องมีสไตล์ที่ดีกว่าไอ้ตูดผึ้งแล้วก็ไฮยีน่าของพี่เขาแน่ๆเข้าไปดูดีกว่าว่าอะไรเป็นเสน่ห์ของสไตล์นี้ แล้วก็เป็นเสน่ห์ของร้านตัดผมที่นี่ที่เราต้องมาถ่ายรายการวันนี้ค่ะ